ครับผมวันนี้เราอยู่กับ Toyota Fortuner นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ รุ่นที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นรุ่น สองจุดสี่ Legender นะครับ ตัวท็อปของตัว สองจุดสี่ ขับ สอง นะครับ ก็รุ่น Legender เนี่ยจะเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับของตัวตลาดรถเราอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็ตกแต่งมาสวยงามทรงสปอร์ตนะครับ ด้วยกระจังหน้าที่ตกแต่งมาแล้วนะครับ ของตัวโฉม สองพันยี่สิบ นะครับผม Legender นะครับ ก็ไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับ ล้อแม็กก็เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ตกแต่งมาจากโรงงานเลยครับ มีปัดเงาครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมฟังก์ชันพิเศษคือเป็นของตัวท็อปสุดของตัว Fortuner เลยนะครับ ประตู Smart Keyless ครับ มีระบบเตือนมุมอับสายตานะครับ กล้องรอบคัน ตัวภาพก็จะโชว์เป็นแบบ สาม ดี นะครับ สามารถดูจากด้านบนรถได้เลยนะ ส่วนภายในก็พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับ ระบบ Paddle Shift ระบบ Cruise Control มีมาให้ครบ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำตัดสีแดงนะครับ แล้วก็เดิมด้วยด้ายสีแดง และเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับทั้งสองฝั่ง ก็จะได้ความสะดวกสบาย เกียร์ automatic สามารถเข้าแบบ shift เกียร์ได้นะครับ แล้วก็เป็นระบบความปลอดภัยเตือนการชนด้านหน้านะครับ Blind Spot Monitoring นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันอะไรต่างๆพวกนี้มีให้ครบหมดนะครับ กระจกก็เป็นแบบตัดแสงไฟฟ้านะครับ หน้าจอก็ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ส่วนเรามาดู ภายในนะครับ ด้านหลังก็ เป็นเบาะเบาะสามแถว สามารถพับได้นะครับ พับเก็บได้ต่างๆ ส่วนประตูท้ายเนี่ยก็คือเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ก็สามารถที่จะ เปิดโดยใช้เท้า แหย่เข้าไปนะครับ โดยที่ไม่ต้องสัมผัสได้นะครับ เนี่ยครับ เราแหย่เท้าสั่งปิดเปิดประตูได้ เวลาเรายกของมาเยอะๆ ก็สามารถเอาขึ้นไปเก็บได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะกดเองก็ได้นะครับ ก็สามารถกดเปิดได้เลยเป็นระบบไฟฟ้า ครับ ก็ สำหรับคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ไมล์เราวิ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ ก็ ลูกค้าที่สนใจนะครับ จะบอกไว้บอกไว้เลยว่าตอนป้ายแดงเนี่ย หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้เราตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจจะ ออกรถคันนี้นะครับ ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนนะครับ หรือว่าต้องการจะซื้อสดหรือต้องการจะดาวน์เท่าไหร่ยังไงเข้ามาปรึกษาเข้ามาคุยกันได้นะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ยอดนิยมจริงๆสำหรับ fortuner legender ครับ
การเดินทางมาหาเรา จากเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ตรงมาตามถนนบรมราชชนนี โค้งซ้ายมาตามถนนบรมราชชนนี ตรงไปอีก สองจุดห้า กิโลเมตร จะเห็นสถานีตำรวจ ตลิ่งชันอยู่ซ้ายมือ เลยมาอีก หนึ่งร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าถนนชิมพลี ถึงแล้วค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อเปิด Google Map